มาชัดเจน
ชัดเจนมาทำอะไรเนี่ยฮะ
เราจะมาตัดต้น
ไม่รู้
อ้าว
กล้วยนะครับ
ชัดเจนไม่รู้นะครับตามมาเฉย
ตัดต้นกล้วยเพื่อจะไปทำอาหารไก่ไข่
ไม่มีอะไรเล่น
<laughs> มีมีลูกแฝดด้วยชัดเจนเนี่ยกล้วย
เราจะมาตัดนี่นะครับต้นกล้วยครับเอาไปทำเป็นอาหารของไก่ไข่
หาผมนะผมไม่กินแน่ๆ
เอื้อ
โอ้
นี่
ยชัดเจนแบกไปได้ไหม
นี่ไงกล้วยสุกผมจะกิน
อ่ะแบกออกไปก่อน
นี่ตัวเนี้ยแฝด
เอาไปตั้งไว้ตรงนั้นก่อนแล้วชัดเจนนะ
อ่ะ
ชัดเจนนะเอาไปตั้งไว้ตรงนั้นก่อน
แบกไว้
กิน
แบกไปไว้ก่อน
เอาเอาไว้ก่อน
ไปทั้งนี้เลยว้ายกล้วยเล็กตกไป
ไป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 
ไปไว้ข้างนอก
หนัก <laughs> ชัดเจนว่าหนัก
เอาไปทำม้าก็ช่วย
นี่เอาอันนี้ไปด้วยเสียดาย
นี่ นี่ต้องตัดต้องตัด เอาให้ชัดเจนกินเลยนะ ไปชัดเจน
น่ารักตะมูตะมิอ่ะ
เอาไปให้แมวกิน
แมวไม่กิน
พี่สไปเดอร์แมน
ชัดเจนบอกว่าแมวไม่ตามมานั่นไงตัวแรกนะ
เอาไปไงผมไม่ตามจนมัน
เอาไว้จมูกไว้ ต้องตัด
เอาไป
ตรงโคนเลย
ผมดึงไว้เหรอ
ระวังนะเฮ้ยชัดเจนชัดเจนเกือบเกือบ <laughs> เกือบชัดเจน เดี๋ยวเราจะลากไปสับให้ไก่นะครับ ระวังระวังระวัง
ไหนอะ
เฮ้ย <laughs> สงสัยเข้าไปนอนกันแล้วนะครับ เอาไป <laughs> อ้าว มาแล้วสองตัว
คุณสมหวัง
เอาฝากไว้หน่อย
<laughs>
ล้างฝั่งนี่ฝากไว้กับดัก
<laughs> เฮ้ยไปไหนเนี่ยฮะ ชัดเจนระวังหนามนะ สมหวังเดินสำรวจอะไรสมหวังนะ ท่านสวจะไปไหน หืม <laughs> เล่นคอกวัว โอ้ไปชิวกันข้างบนเลยนะครับนะ
ผมรู้วิธีลองดูวิธีอะไร
อืม
โยนอะไรก็ได้แล้วมันจะวิ่งมา
อ่ะอ่ะ แก๊งแมวเหมียวบอกว่ามาทำอะไรกัน <laughs> ทำไมไม่เสร็จสักที หืม
ฮารุไปไหนอะฮารุ
เอาไปทำปืนหรือเปล่าชัดเจนนะปืนก้านกล้วย อ่ะชัดเจนช่วยหน่อย อืม
น่ากินไหม
อาหาร <laughs>
<laughs> อาหารนะนี่
อาหารน้องชัดเจน
ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
มันไม่ใช่ของผม
อ่ะทำไมทำหน้าอย่างนั้น นี่ไงมันก็เป็นอาหารไง
เอากินนะ
<laughs>
วิตามินจากธรรมชาติเลย
กินเลย
เอ้ย
อ่ะพี่ชัดเจน
ไก่เฮ้ยชัดเจนแล้วเปิดกล้อง
เปิด
เปิดไม่เป็น
เปิดกล้องแล้ว
ไม่ใช่เปิดกรงแมวนะ
เปิดกล้องไก่นี่แหละนี่ <laughs>
จะให้ไก่กิน
เอ้ย
ขอให้ไก่แค่นี้เราก็จะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
อ่ะแสดงว่าอร่อย อ่ะเอาเข้าไปเลย
ไอ้ไม่อร่อยหรอกหิวแล้วตอนนี้
อ่ะ
น้าหิว
อ่ะ
น้าทำไมไม่กินล่ะ
<laughs> ไก่อะหิว
อ๋อนึกว่าน้าหิว
<laughs> ยา ก็
เอาเข้าไปในนั้นเร็ว
<laughs>
ออกได้ไหมน่ะ
อีกตัวหนึ่งไปไหนอ่ะ
ตัวไหน
<laughs> มันมีเจ็ดตัว
จริงเหรอ
อืม
มัน
น่าจะน่าจะหนีออกไปเที่ยว
ใช่หรือเปล่าหรือว่ามันอยู่ในนู้น
เดี๋ยวคงมาเองแหละ
เพราะว่ามันเป็นอุโมงค์เชื่อมต่อกันนะไป
อืม มาเจ๊แล้ว
กัน
ครับ อ่าลาคลิปให้หน่อย
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย